สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชม ผักกวางตุ้งนะคะ ถนนผักกวางตุ้ง ในวันที่หมอกลง วันนี้หมอกลงเยอะมาก มองไม่ค่อยเห็น แต่ก็จะได้บรรยากาศไปอีกอย่างหนึ่ง ผักกวางตุ้งกำลังขึ้นเลย อันนี้เป็นถนนผักกวางตุ้งนะ ขึ้นสอง ขึ้นสองฝั่งเลย เก็บกินได้นะเพื่อนๆ เก็บฟรี ไปแกงอ่อมอะไรก็ได้จะสวยมาก สีเหลืองไปหมดเลย สองฝั่งเลยเนี่ย วันนี้หมอกลงเยอะมาก อากาศดีดี เวลาอากาศดีก็จะมาเดินออกกำลังกายที่นี่ เดินชมเลยเพื่อนๆ ชมเพลินเลย ดูสิ แกงอ่อมอร่อยมาก ผัดก็อร่อย เก็บฟรีนะ หมอกลงเยอะมาก เนี่ยต้นกวางตุ้งก็จะขึ้นเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นคอกม้า อากาศดีดีแต่หมอกลง สวยไปอีกแบบนึงนะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชม